ปลาเลี้ยงแล้วมีตัว
เดี๋ยวมือเดี๋ยวก็คุย
พวกน่ะ ปลาเข็งแม่ใหญ่ครับส่วนนอนเล่นเปลดฟาดอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็คุย
โอ้
ฮ้อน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 
เอาฮอดกับบ้านก่อนก็ได้มีตัว สวัสดีครับผมบ่าวปุ๋ยอีสานบางน้อยครับ มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องตอนสวยๆครับล่าครับพี่น้องนั่งซ้อมไม่แห้งเกิน
แบกน้ำมาทั้งบักใหญ่ติ
แบกหน้ามาทางบางไงครับพี่น้องมาเนี่ย ธุระหลายอันนั้นแน่นี่แน่พี่น้องเอ้ย
จ้าปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อยจ้า ท่านได้เฮ็ดหยังหรอกพี่น้องละ
เอามื้อนี้ครับพี่น้อง
น้ำกลนผู้แบก
โอ้
จ้าสวัสดีจ้า
ตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้อง
เป่าอันเป่าอันเป่าคือเก่าล่ะพี่น้องดีเด้ยามนี่มันหนาวแหมมันอุ่น
อ่ะ อืมดีอยู่ดอกไม่ตู้ยานบ่ฮ้อน อืม
สวัสดีจ้าแม่น้องไอที่แกงไข่ผำพี่น้อง
แกงไข่ยังก่อน
ไข่ผำจ้า
ว่าวนว่าเรื่องหามหัวไหม
บ่มันถือเด้อเว้าว่าถือ
นี่ครับพี่น้อง
น้อยๆเดียว
เออ
ไข่ผำจ้าไข่ผำ
อ่ะไข่พัมพะนะถือเราละ
ถึกแล้ว
อ่ะ หันมาทางนี้ครับพี่น้องแม่น้องไผ่ครับป่ารักษาคนครับพี่น้องหรือว่าป่าหมอ
ปลาหมอจ้ะ
ป่าตุ่มใหญ่เป่งๆ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่
ป่าคุณหลายบ่แม่น้องไผ่
ปลาคุณหลายเด้นี่
โอ้ใหญ่ไว้ครับพี่น้อง
ตัวใหญ่คักแล้ว
เป่งๆเลยตัวนี้
มื้อนี้เอามาปิ้งเด้อคุณหลายมากินเด้อบัดนี้
เบอร์ เอาปีกปลากับหัวหล่อพี่น้องคือว่าอารมณ์ดีเนาะเอากล้วยท่านั้นก็กล้วยคือเก่าแล้วครับกล้วย
ไว้บักเก้าเลย
กล้วยมาเก่าแล้วครับเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวสาหน้าหน่อยแม่น้อง ไผ่
เออเฮาเฮาคือบ่ได้
แม่
เฮาคือบ่ได้
ไม่ยังอ่ะ
โยกได้แก้วนี่เนี่ยเฮาสิเอาไปตองสิฮะ
นั่นเด้
ยังไม่ไง
เอากระเดา
ปลากระเดาเก่าทงบ่บ่คือมาแบบ หนังกินแท้ไหมไง บ่ยหอเหินเดินอากาศมุดดินมากก็ได้ตัวนี้ธรรมดาตัวไม่ไงนี่พี่น้องเอ้ย ปลากระเดาเก่าทงครับพี่น้อง
ผักกระเดา
เรื่องใดก็แซ่บว่าแตะลวกเพิ่นว่าอืมผู้ลางคนกินดิบเลยก็ดี
บ่ลวกก็กินสุกเท่าหังแซ่บเด้ปุ้ย
แม่น คิ้วๆขมๆแย่ๆจักหน่อยเนาะเข้าท่า
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามักสุกเฒ่าแต่กี้เนาะ
เอาจักสุบบ่สุบเราถามอยู่เล่าอยู่เงากล้วยเบิ่งพุ่นพี่น้องเอ้ย พอดีครับ
นี่
พี่น้องมื้อนี้
ผู้เลี้ยงปลาให้
เอา โอ้ปูเสี่ยงผู้เลี้ยงปลาแม่หลายครับตัวบักใหญ่
ผู้เลี้ยงปลา
ผู้ปลูกผักความ
บ่
อืม
บ่มีเวียกอันบ้านแต่หัวอาหารซื้อน้ำกับบ่ทัน
ไว้ แม่หยังอ่ะแม่หยังอ่ะ
ไปหยังล่ะ
โอ้ย
อย่าไฟเหยียบหยัง
จะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย
อย่า
โอ
อย่าไฟคือเป็นหยังน่ะ
อย่าไปติญา
้ย นี่แหละเขาจะว่าคนมีไฟแท้พี่น้องเอาตำนี้ก็เอาเนาะอืม
นั่นแหมไฟแหม
เอาก็เหยียบที่นอกไปเด้ไฟมาใส่เอา
อ๋อ โอ้
มันเด่นมานั่นก้อนบ่ไง
บ่ได้เหยียบในเตาเด้
เนี่ยก้อนเนี่ย
ยา
บ่ได้เหยียบในเตา
แน่ โอ้ จะว่าคนตื่นเต้นเนาะพี่น้องเอาบ่มีแนวเฮ็ดเหยียบไฟเล่นก็เอา
สิบ่ได้ห้องได้เฮ็ดจังไดอยู่เนาะ
โอ้ย
อ่ะ
คนเหยียบไฟ
เจ็บนอปะติโอ้ยพี่น้อง
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ไปจังได
พอดีครับพี่น้องมื้อนี้มีของฝากของตอนครับมื้อนี้สิเปิดของฝากของตอนนำพี่น้อง
เอาเปิด
อ่ะมาแต่ไสเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าไป
เอาเปิดทางนี้อย่าไฟพะนะ
เอา
เออเปิดไปเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ของคุณมาลาลัดจ้ามาลาลัดบัวใหญ่รักษา
โอ้ บัวใหญ่รักษามาอีกแล้วเด้อครับบัดนี้
กระเป๋างามก็แม่นเล่าล่ะไพ่ไปปุ่น
แม่น ใครอยู่ดอก
ไพ่
ไป
อืม
ไปใส่กับไพ่
อืม
ไปทั้งทั้งผูกแอว
กระเป๋าคนมาลาลัด
เอามาเด้อพี่น้องมายับมาจะเพิ่งตำบักหุ่ง
ไปใส่กับไพ่ อ่ะมาเต้นตามปีกเปิดก่อนสิ
มามามาเบิ่งทางนี้ครับเพิ่นมีของดี
เอามีดมีดเลย
เดี๋ยวเอาเจียวเอาอันปีก
มาฝากมาตอน ส่วนสิเป็นนี่ยังยังเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยเอามาคือได้มีดแก้วหน้ามามาแต่ไสนี่
มีด
อืม
มีประจำธงนี่ล่ะ
แม
ประจำถุง
่ อาบ่มีเสียครับพี่น้องหันบ่คนเอาบ่เอาสั่งกิโลขายมาแม่แม่ยายตู้
อือฮึ
คุณวราลัดเคยฝากถุงเข่าไม่เฮาตัว
บ่
กระเป๋าไปห่างก็ได้เด้คุณวรา
แม่น
ไปตลาดนัดกับไพ่ของคุณวราลัด
รัตน์ฝากให้ไปห่างแหม
ไปเห็นหากบก็ได้
ไปหาแม่น
อืมนะ
ไปหากบ
อันมีทุกอย่างนั่นล่ะทึ่ง
หาเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่านี่ลุ้นกันครับเอาไปรุ่นเดี๋ยวมีตู้
โอ้ทึ่ง วัยรุ่นเรากำลังมาบ่ปุ๋ยเรา
ก็บ่แม่นมือเปิดเนาะปานใดเนาะพี่น้อง
เราธุระหลาย
เอาละครับลุ้นกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเปิดเปลี่ยนมือเอาปะโถมีที่ตัวปอก
โอ้โห อืม
จะรุนแรงปานนั้น
อาเดี๋ยวมีของดีเดี๋ยว
อ๋อนี่
อืม
บาท
นี่แจนี่
สิบ่ขาดหมดติติ
อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องมีก็มีแก้วน้ำมามันธรรมดาเด้
ญาดึงขวกรถเพียงเฮา
อืม
มีดอัน
เฮ้ยพี่น้อง
แกะซอยกัน
เอามีดมีดดวงนั้นติดยำบักฮุง
มา เนี่ย มีตรงหน้า
แม่นยา
อันนี้แหล้ว
มีดนี่มันเข้าอยู่บ่
ละ
เขาอยู่ยา
โอ้ย ถ้าเขาว่าเขาแล้วซับดูๆมันออกฮ้อนแล้วมันเลือนเองอืมอ่ะออกผู้หายคนดีครับผู้ดีคนใส่ผู้หายคนหนี้ติผู้ดีคนใส่บ่
มีแต่ผู้ดีล่ะคือเอา
แม่น
บุ้ยอ่ะโอ้ของแท้ผู้เสี่ยงว่ามีดหมู่นี่อืมบ่เสียทรัพย์เจ้าของเบิ่งกันบ่เออโลดอะหาครับพี่น้องมื้อนี้หน้าที่ระลึกใจขึ้นมาแล้วครับ
ทางนี้มันออก
ท่านออกดีไหมตัวแตนแตนแตนตระแตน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 เอาเปิดเอาไว้ข้างนั้นเด้อเบิ่ง
เราอ่านอยู่
โอ
เต้นเต้น้เต้นอยู่
อ่านอยู่คุณวรรณรัตน์
อ่านก็ว่าดอกเนาะ
เออ เอา
โอ้
เอ
แบบ
ยังแม่
อีหยังเนาะ
้ยถุงเข่าอีกคือเก่า
ถุงเท้าอีกแล้วครับพี่น้องพร้อม
อีกแล้ว
ถุงมือเออ
ขนมเม
อ๋อ
ถุงมือถุงมือถุงมือไอ้ปุ้ย
เอาเพิ่นว่าหากบดี
ถุงมือ
ขนมมีหยังล่ะเนาะ
ขนมอู้หมู่นี่ที่เพิ่นว่าหมู่
เปีย คือมีรูปหัวใจบ่ปุ้ย
ขนมเปี๊ยะของขวัญปี
อัน
ขอบคุณหลายๆ
ใหม่
เจ๊กฮะ
เด้อ
ของขวัญปีใหม่
ขนมเจ๊กสูตรต้นตำรับ
มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นวันหยังก็เพิ่นว่า
วันกินมาด
เออวันคริสต์มาสว่าว่าแม่นวันที่ยี่สิบห้าแหมอืม
อันนี้ของอัน
เออมันยังไม่ตู้คือ
ขนมเปี๊ยะของ
ขอบคุณ
สิบับบับ
วันเกิด
หลายๆเด้อคุณมาลา
เอาอ่านให้ยาเนี่ย
ใช่
ยาสิบับบับอยู่นั่น
เจ๊กเจ๊กฮะ
เจ๊กอะ
พะนะ
เออ
เจ๊กฮะ
เอาแสดงว่าเจขั้นครับพี่น้อง
ขนมเปี๊ยะ
อืม
เอาเปิดเปิดตั้งในออกเบิ่งในเปียง
เอาเปิดเบิ่งกันนะมันเป็นได้ขนมเปียะ
เอาเปิด
อ่าเปิดก็เปิดพี่น้อง
อ่ะ
ตั้งในออกเบิ่งในเปียง
เพิ่นเสียงเรียกร้องว่าไหว
เอามาแย่มันคือย่านนะไปอยู่ไกลแต่
ห้องเหินเดินอากาศ
เบิ่งน้ำขวัญปีใหม่
อืมไว้เรามุดดินมาไม่ได้มาหันมาธรรมดาเด้
เบิ่งเบิ่งหันของขวัญปีใหม่
อืม
ไม่หยังดอก
เฮ้ยมามาวัยรุ่นมาไว้
เอา โอ้
โอ้
ตอนบักไง
ขนมเปี๊ยะ
ตอน
ว่าน่ะเอา
ขนมเปี๊ยะ
เอาที่เราเอาออกมาซิม
ในของงาน
ตอนบักไงพะนะ
โอ
มีดเท่ากับ
้
เอ
มีด้กับบ่มี
ยเบิ่งนะ
ว่าน่ะ
มีดบ่มีเฮาเอาอีหยัง
คนน่ะพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นละ
กินเนาะ
มีดใหญ่ละ
มามาอย่ามายี่เที่ยง
เดี๋ยวนี้ออกมาเป็นมึง
เอาละครับ
ว่าขนมก็ยับมา
ห้วยเอายับมาด้วยฮะเอาอยู่นั่น
เอา ถุงมืออันหากบ
โว้ย
โอ้
เพิ่นเอาย่างหนาย่างนั่นมาเลยนั่น
หาหาได้แตะกบ
มึงกล่องคือสิบ่ได้ถือดอกเนาะบ่ได้ดอก
หากบมา
ว่าอืม
เนาะ
กล่องมาได้
มันหมื่น
นี่
ตรง
อืม
มันมือนี่ถุงมือหา
ขวด
เอาใส่ปลานั่นใช่ไหมตัว
กบ เอ
ไป้จาน
ยมันเป็นถุงมือธรรมดาเอาหนึ่งสอง
อืม
เอาไปได้ว่าเป็นถุงมือธรรมดา
อืม
สองสามสี่ห้าหกหกอยู่เด้ล่ะ
ถุ ถุงมือหกนิ้วบ่
ครบครบครบ
บ่ได้มาเบิ่งกล่องบ่ได้เด้ล่ะ
ครบอยู่เจ้
อ่ะ
ครบอยู่
หกอยู่
ครบทีม
เอานั่น
หกอยู่
งานเนี่ย
ซิมขนมให้เพิ่นแหน่
มาปุ้ย
มามามาไม่ตัว
เอาให้อีพอซิม
อ่ะ
อย่างดี
เด้อ
ให้บ่ปุ๋ย
อ่ะ
เอาสิผม
ซิมว่าสิจับขนม
เอาซิมหมดสุคนล่ะเฮา
ลองเบิ่งกันล่ะเงี้ยเที่ยง
หกคู่อยู่
เออ อืม
จะให้ครบคน
ได้ผ้านี้ได้กินแกงไข่ผำ
เอาขอบคุณหลายๆ
ใหญ่กว่าบ่ปุ๋ย
ปลาเข็งไง
เด้อ
เอา
บัวใหญ่รักษา
โอ้
กินกินใส่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เดี๋ยวจะว่าคำเดียวเด้อล่ะบ่ปุ้ย
โอ้
แคนเด้
โอ้ย
ไม่เจ้
อแคนเด้อ
โอ้ยอย่าเด้อ
โอ้บ่หมดดอกสิกัดอยู่
อย่าเด้อ
อย่าเด้อโจกข้างในบ่ทันได้เอามา
เป็นคำอยู่เด้อเจ้ อืม
เป็นจังได
อืม
เหลือให้หลุด
สิได้ยกกันกระติกสิได้ยกกระปุกเด้อบัดนี้
แหม่ ซี่เบิ่งได้ไหมตัว
บ่ทันได้ลงไปฮอดอัน
ผู้ใหญ่จังปวดกินคำหน่อยๆเด้อสิได้ยกกระปุก
หอม
อืม
เรียกบ่มี
นี่เจ้ากินกับ
อืม
แซ่บ
ไง
เอามาให้ญาตินำแหน่
ของคุณเด้ของคุณ
วันละลัด
คุณวรา
ว่าลัด
วัน
รัตน์
บัวใหญ่รักษา
ละลัดบัวใหญ่รักษาเอา
บัวใหญ่รักษา
เทียนให้กระเป๋าอันสีดำๆหมู่เจ้ากระเป๋าปุ้ย
จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณวรารัตน์บ่ใหญ่รักษาสวัสดีปีใหม่พร้อมเด้องวดนี้จะได้ก็อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนพร้อมครอบครัวล่ะเจริญเจริญครับ
อ่ะ ลำลำรวยๆเด้อ
สำหรับของฝากของตอนนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
เอาไหม
ขอบคุณจ้
ขอบคุณครับ
คนหลายๆ
ลำลำ
าขอบคุณ
จ้า
รวยๆเด้ออยู่ดีไม่แห้งจ้ะ
หลายๆจ้า
เรามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้แกงบักไข่ผำผำ
มีแห้งเด้อปีใหม่ของขวัญปีใหม่
อืม
ผำพี่น้อง
โชคดีปีใหม่เด้อ
ผมไม่ก็วางนั่น มันก็ซ้ำสองว่ะ
เอาผู้ใด
อืม
เดี๋ยว
อืม
เป็นจั่งใดหญ้า
แซ่บ
แซ่บอยู่จ้ะ
กินแล้วหามุดดินมาเด้อบัดนี้
แซ่บ
ยังล่ะ
<laughs> ว่างั้นเรามุดมานี่
เออมุดดินมาแม่ว่าหันไม่ตื่นมาเว้ย
มันบ่ล่วงเด้อ
ไว้
มาเด้อจ้ะมาเด้อแซ่บแซ่บ
กินกับเผาก็ได้ยุ่น
เออครับแซ่บ บ่ใส่น้ำหลายเด้
เป็นไรก็ว่าบ่ได้ใช้น้ำหลาย
แกงไข่ผำเนาะน้ำมันสิออก
เราบ่ได้ใส่
บ่
เนี่ย
วันบ่ใส่บ่ติจนโยอยู่สาหลุมมาใส่ซั่นเนาะ
เพิ่นว่าบ่ใส่เลยมันสิบ่มีน้ำชูรสจ้ะชูรส
อืม หาสู้รสปะนะอืม
อัน
จะบอกได้ว่าใส่ฮอดปูดอง
บ่แม่นน้ำปลาอยู่นี่แม่น้องไฟว่าน้ำปลาอยู่นำปูดอง
ติ บ่
บ่น้ำปลาอยู่นี่แม่น้องไฟว่า
ได้อ้อนหีบเด็กมาบ่ได้จิต
ว่าสิแกงพิสดารใส่ฮอดปูดอง
หีบเด็ก ได้มาบ่
เอามา
ฮะ
ได้
อยู่
ปูน้ำปู
หีบเด็ก
อืม
น้ำปูน้ำปลาอยู่นำกันนี่ล่ะพี่น้อง
น้ำปูน้ำปู อ่ะลงไปครับน้ำปลาเขาลงไป
เดี๋ยว
นั่นล่ะมันนัว
มันนี่หอมหอมแบบ
ก่อน
แม่น
บัดนี้
มันใช่ปูดองเนาะ
แกงอีหยังก่อนแม่น้องไอ้
แกงไข่ผำ
เอาสัดๆแน่นะอืม
ผำผำผำได้ไหม
ไข่ผำจากไข่ผำ
เออทั้งแต่ไหนแม่ อืม แม่ไม่ตู้ก็ได้ถือหีบไปทางพุ่น
หมุนมาดังไฟบ่ปุ๋ย
ป้าปุ้ย
แม่หยังคือทางนั้น
ถามแม่น้องไปแน่ว่าเอาเหยื่ออีหยังตกปลา
อีหยังอ่ะ
ห่วย
ปลาแซลมอน
บู
ปลาแซลมอนเพิ่นเรียกเพิ่นยาตะปา
ปลาแซลมอน
อาปลาตัวอีสานน้องน้อยเดี๋ยวนี้คือมีแต่ผู้จังๆแต่ปัจจุบันเด้พี่น้องเอ้ย
ปลาแซลมอน
อืมผมปันมีดฝนไหมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวให้สุกก่อนพี่น้อง
เอา รอสักครู่ครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้
รอสักครู่สุกก่อน
ขวดกำลังฝดโบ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 อยู่ เอา
ไปต่อปอในตู้เย็นตอน
อัน
โอ้สอกพ่ออยู่คั่นน่ะ
ให้หนีหนาวกว่าหมู่สิแม่นไม่ตู้เนาะคือเนาะ
หูผิงไฟสิ
อันว่างก็ได้เด้อหีบไม่ตู้ไม่ไผเอาดอกอืม
เขาเป็นตาย้านดอก
ไม่มีไผญาติดอกบู๊
เดี๋ยวเตาข้างกัน
พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับบัด กดโบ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 เลยครับไข่ผำเด้อพี่น้องเอ้ย หยังแน่ล่ะบัด
นี่ครบผักบ่ปุ๋ยผักซี่ผักหอมผัก มันอยู่กับสวนกันเลยใส่หมดซะเถาะ
เนี่ย คือบ่ใส่ฮอดกล้วยดิบหรอกครับว่าซั่น
อยู่กับสวนผัก
อันฮ้อนก็ถอยออกเด้อแม่ตู้
บ่ฮ้อนเด้บ่ปุ๋ย
โอ้ยมันก็เคยอยู่กรรมมาก่อน
อืม
อืม
ระวังหัวเขาเด้อล่ะนั่น
อืม
เหยียบไปแล้วว่าหันแค่นั้น
สิอ่อมไข่ผำ
เอาไปมามันฮ้อนอีหลีตัวปฏิว่าเด้อ
อืม อ่อมไข่ผำพี่น้อง
ถือผักลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้จักหยังมันยังเขียวนำกันเลยบาดนี้เอเล่เลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้เอาซิมๆๆบาดนี้
ผักแล้วบัดนี้ ซิมซิมซิม
อืม
ขอซิมหน่อย
ซ้อนน้ำปลาบ่ล่ะปฏิว่าเค็มเด้อ
บ่ แต่ว่ามันร้อนเด้
เอาเนี่ยล่ะ
อืมฮ้อนเด้อ
ห่อนโดนอยู่ได้หยา
คาบปุ๊บวางโคเด้อฮ้อๆปฏิว่าเด้อ
ใกล้ปาน
เป่าแรงเด้อโป่งโด่งเด้อ
คือสิแซ่บๆล่ะ
แม่นหยังแม่ใหญ่ ฮ้วย
แซ่บเลยเนาะ แต่ว่าใส่น้ำปลาจักหน่อยก็พอแล้ว
โอ้กระเพาะ
ถึงกระเพาะไปตัวตะห่อยามันเปิดคลินิกเลยมาตัวนั้น มันธรรมดาตัวมัน
แซ่บแล้วบ่ปุ๋ยเติมน้ำปลาจักหน่อยแล้วก็แซ่บ
เนาะรายการ
แม่น
ปรุงได้บ่บัดนี้
ปรุงก็สิปรุงนี่ล่ะอย่าใส่เบิ่ง
โอเค โอเค
นั่น
อืมแผนกภาคไฟก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
แบบยาว
อ่ะพี่น้องเอ้ยบัด
น้อง
โอ้คักขนาด
แซ่บบ่
อ่ะปรุงเลยครับบัดนี้
แซ่บบ่พี่น้อง
เดี๋ยวปิ้งปลาครับพี่น้องบัดนี้มีตู้จอบยอมๆย่อแล้วครับบัดนี้ ปิ้งปลาเค็งตัวใหญ่เป่งๆครับปลาแม่หลายครับพี่น้องหรือว่าปลาคุณหลายครับ
สุกแล้วสุกแล้ว อืม
ปิ้งปลาเด้อมานี่
ก่อนนะ
ไปน้ำถนน
โอ
เกลีย้แน่ประตูใส่ละเกียเอานี่เกีย
อ้าวว่าท่านไปใส่เกียร์ตีเว้าอยู่
บ่
บ่
เนี่ย
ย่านบ่ได้ปิ้ง
บ่ โอ
เอา
เอามาแต่แม่
้ย
โอ้ยนึกว่าได้
อ้าว
มันมันไปแล้วพี่น้อง้
โอ ย
อืม
ขออภัย
อุตส่าห์เราจอบแต่โดนเนาะฮะ
แต่นอนแมนมันบ่ขาวอกโลกละเนาะว่าคุย
แน่อืม บ่ยากดอก
เกียร์หมู่นี่ชั่วสิขาวอกโลกนี่
เข้ม
แมนเกียร์นั่น
น่าเพื่อพี่น้องปลาเค็งเก่งหิมะเด้อบัดนี้ ม่วนออกลอกครับ
เอาเกียร์มันมีแต่นั้นยายมันเหียอะไร
เออ
อันนี้
อืม เอาพี่กับน้องเถียงกันแล้วครับบัดนี้
เชียงหน่อย
อืม
มันมันอันโต
เชียงหน่อย
เนี่ย
โตกล้าม
ใจหายเลยไป
เชียงหน่อย
บ่น้อยดอก
เอา
ว่ามันเหียจะได้
ใจหายแล้ววิโยลงสามซาติตามไปเพิ่นสิว่าดิ
นี่แม่นี่แม่เจียนั่นนะ
บ่ได้กินแต่คนเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเจียนั่นอุ้ย
โอ้นั่นมีเกียร์อีกอยู่บ่ได้
นั่นน่ะเจียบ้านบ่เป็นเจีย
เกียร์นี่บ่ขึ้นซ่าปานใด
บ่ต้องเคี่ยวมันบ่มีตัวอืม
แม่น
มันเกียร์ยังมันเกียร์คือสั้นเกียร์ล่ะ
เหียอีหลีนี่
อ๋อเจียเขา
เกียร์
อันนั้นเกียร์อีหลี
บ่ อ้าวมันมีเกียร์ปลอมอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เจียเนี่ยใส่จิ
อ้าว เกียร์ใดก็ลองเบิ่งอันใดอันใดสิแซ่บก
ปิ้ง
อันนี้เกียร์
ว่ากัน
บ่ได้บ่ได้เถียงกันเด้อพี่น้องโสกันซื่อๆ
ไอโอดีน เอาไว้
อืม
ปิ้งปิ้งไปเฉียงนี่สุกเร็วได้บ่ปุ้ย
อืมมีตัวบ่ผิดเปรี้ยงพะนะว่าคั่นเนี่ยอืม
เถียงเถียง เถียงไว้จริง
แต่ว่าพริกดูๆนี่ใหม่ค่ะเดียว
แม่นแต่เก่าเป็นจั่งซั้นล่ะมีตัว
เพราะว่ามันสุกเร็ว
โอ้ตัวใหญ่เป่งๆครับพี่น้อง
ยังไงก็ปลาแนวอื่น
ปาดบรรลุนปีหน้าเดี๋ยวแต่ปลาเข็งนี่ล่ะมาเลี้ยงมีตู้ยังได้กินไว้
พอรุ่นซื้อโอ่งมาไว้
ถ้าเลี้ยงปลาเข็ง
ใส่น้ำโอ่งแตกเมื่อคืนนี่เบ้าปุ้ย
โอ้ยสะพ่อนอนบ่หลับเลยแม่
อัน
ต้มเลยแต่
เทิม รถแหม่ว่ามันอีหยัง
เพิ่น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 เห็นเฮาอั่นโอบเกียงสิเพิ่นว่าเฮาสิกินเชี่ยมันบ่แม่นเด้อันพี่น้อง
เอาบรรยาย
อัน
จริงปลาเค็งมันต้อ
มันกันนะ
<laughs> เฮาเฮาแกะอันนั้นออกเนาะแกะหนังออกข้างในมันก็สิบ่เค็มจ้ะ
ง
เอาเข้าใจเด้อ
อันเห็นจังซี่เพิ่นสิว่าเฮากินเค็มแหมบางคนเพิ่นว่า
อืมอ่ะ เข้าใจนำกันเด้อพี่น้องยินบ่อสมว่าครับ
แม่น อันอันเฮาโอบไปเพราะให้มันได้
คุณ
ต้องเอามือพร้อม
ปิ้งให้มันได้เข้าข้างใน
เอาเว้าให้ฟังว่าบ่เฮ็ดมิวสิกความพี่น้องอ่ะ
แม่นภาพประกอบ
แม่น
เออแกะออกมันก็ได้บ่มันสิบ่ได้กินเกลือเกีย
มาขึ้นอยู่อั่น มาขึ้นอยู่เกียร์โทรศัพท์ขาวดำยากี้แต่เห็นมือบาแบบบาแบบบาแบบไหมเขาเอิ้นอิหยังเหรอ ภาษาหยังมาอันเดมือบาแบบบาแบบ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดภาษามือให้ให้
ภาษามือคนใบ้
อ่าจักละอือ
คนใบคนหูหนวก
จาก สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องขาวดำครับอยู่แก่อยู่ข้างหิมเดียวนั่นล่ะ
เพิ่นไปว่า เฮากินเค็มเพิ่นเฮ็ดเจียวอบโอ้
อืม อืม
ยลืมลืมมือ
อ่ะ
ให้ให้มันนั่นซึมลงไป
โอบบอกโลกแม่นมันสิซึมค่อยซึมมัน
อ่ะ
เอาตำกันพี่น้อง
เฮาบ่ได้กินเกียทั้งนอกดอกให้มันสิค่อยซึมเข้าไป
เอา เข้าใจนำกันเด้อพี่น้องบ้านเนี่ยอ่ะเข้าใจ
เข้าใจ
แล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวรอไม่ตู้ จักหน่อยกันครับบ้านนี้
ผู้ว่ากินเข้มหรอกบัดนี้
อืม นะครับช่วงนี้ถ้า ปลาสุกครับพี่น้องเอาต้นกล้วยตัวนี้คือดีแต่เหมือนไม่ตัว
โยนเนี่ย
<coughs> ถอกมาเป็นสองตัวว่ะโอ้ เขาท่าไปพี่น้องเอ้ย
เอามาเสียบไว้
บ่
เอามาน้ำกันนี่แหละเอามาย่าง
มันก็เรียกเนี่ยล่ะ
อืม
แม่ตำ
ฮะ
มันก็เรียกไง
โอ้ไปแต่ปลูกอยู่พี่น้องเอ้ย
ออกมาเป็นสองตัวเห็นพี่สองตัวว่า
สองตัวเด้อพี่น้องเด้อสิตีจั่งใดก็สร้างนี่ติ
เดียวโหลด
นะ
ยัง
สอง
สองตัว
ได้คือตาดี
มาแท้ผมงวด
อืม
ที่จริงเอามาสามตัวเด้
เออตัวหนึ่งเสียบางหันเนี่ย
ตัวหนึ่งไปใส่อ่ะ
โอ้ยพูดโดด
สองสามสามสอง
เฮ้ยได้มาได้สามตัว
โดดลงน้ำแล้ว
บ่แม่น
อืม
จ่อยได้ได้สองตัว
เฮียลงนี่เตี่ย
โดดลงน้ำแล้ว
สองศูนย์ตัวกัน
ว่าแม่นเอามาสามตัว
<coughs> หามันโดดลงน้ำแล้วตัวหนึ่งยังวะที
มาหอดเลยมาเสียบไว้นี่
อืมอันเอาไปโดนก็นี่มันเสียหมดจังวะ
อยู่ทั้งยอดกล้วย
อ่าครับวันนี้โดดลงพีแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้
กล้วยกับ
ใกล้
กำลังเริ่มเลี้ยงครับ
ใกล้แล้วว่าใกล้แล้ว
ใช่
เดี๋ยว
ผู้ใดจังตาดีไปเห็นนะ
กำลังเปลี่ยนสีครับ ตาเริ่มขาวครับพี่น้องบ้านเนี่ย
ตากล้องเนาะ
เริ่มสุก
เดี๋ยวไปก่อน
ตากล้องอันตาดีแต่ไหน
มื้อนี้ว่ามีเชียงบินไว้เบิ่งอีกติเหรอ
วันว่าหาล่ำนะ
ยังบินมามา
เมื่อวานมากันเบิ่งหยังแท้แลเขาสิว่าโอ
ตื่น้เต้นเนาะ
ยหมู่เจ้าคือบ้านนอกคักแท้สิว่าเนาะ
อันใครเห็นนักเสียเด้มาที่หาล่ำอะไร
ไปน้ำเนี้ยไปน้ำเนี้ยกับพ่อวานเนี่ยเนาะ
โอ้ยตาดีคักเด้อพี่รุ่นมาซีล่ำหาล่ำเมื่อวานเห็นตาพ่อใหญ่หนึ่งกำลังย่างเข้าห้องน้ำบับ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 อยู่
มันบ่เคยเห็นเนาะ ดูดีก็จังเห็นเที่ยวหนึ่งเนาะ
มื้อนี้แม่น้องไอ้คือผู้ใดก็ว่าแม่อั่นเชียงบินมีห้องน้ำอยู่ติยังว่าอยู่ หอมเด้อพี่น้องหอมหอมหอม
แต่มันยังดอกก็เว้าม่วนไปซื่อล่ะพี่น้อง บ่เคยเห็นดอกเห็นแต่บินไปบินมาตื่นเต้นหลายหลายก็ได้
บ่เคยเห็น มาหลายก็
ฮ้อนก็เข้าห่มเด้อแม่ตัว โอ้เข้าแล้วพี่น้องบัดนี้
เอาแล้วว่าปุ้ย
อืม
โหฮ้อนแน่เหรอ
แน่จั่งซั้นแหล้วอืมมีแต่ว่าหนาวครับ
ยับบอกกัน
แม่กันช่วงละฮ้อนทันทีเลย
เพียง อืม อืม
<laughs>
เสียอันตัวข้อของกวางไปใส่แม่ตัว
อันมื้อนี้เปลี่ยนตัว
เขาได้สามคน
เตี้ย ได้ขาดได้เสียตัวนั้นอืมนุ่งได้สามคนแม่ข้อเสียแม่พี่น้อง
สาม
โอ้
อันนี้หนาวนี่ไปได้นุ่งเสียนี่
นี่ก็บ่ลืมเนาะพี่น้องปลาเข็งเด้อตัวใหญ่เพียง
คันว่าหนาวใส่เสื้อผิดทางก็อุ่นพี่น้อง
อืม
เอาก็ได้
เดี๋ยวแจเสียกันหนาวจังหวะก่อน
แน่แน่
แหม
อืมบ่อยเว้าเซาฮ้อนดอก อืม
พอมันฟ้า
ปาดเลี้ยงแล้วมีตัว
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวก็คุย
พวกน่ะ ปลาเข็งแม่ใหญ่ครับเพิ่นนอนเล่นเปลาดฟาดอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็คุย
โอ้
ฮ้อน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 
เอาฮ้อนก็ว่างก่อนก็ได้มีตัว หาเราอยากให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฮ้อนไว้ ปลาเข็งแม่หลายครับหรือว่าคุณหลายครับพี่น้อง
อันเด้อปิ้งไปกินลูกมันขึ้นหลาย
อ่า
บุญไรผลดอก เอาปลามาไกวหมูกิน
หาวัน
เกิดเน่า บ่อยเสียงมันอยู่เนิ่น
ห่วยเขามาเทลงสาที่บ่คักว่าจังซี่แม่ใหญ่ปลาขอนไหม
เอ้ยจังก็บ่เหลือเด้อ
เตี้ย ปลาเข็งไหม
ปลาขอนนั่นสูยาวมากลง
เป็นไดใหญ่เที่ยงบ่ย่างติ
ตายหมดหมุดตมตายหมด
มา
เออ
โอ้แปลกไปแล้วเนาะ
บ่เหลือนี่
ซอยชีวิตมัน
ปลาขอนว่าเฮาว่าเออเสียลงไป
เอา คือไงไวรถ มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันหลายผู้หลายคน
นั่นคือ
หลายคนหลายแซ่บ
บ่วัยรุ่น
เพียงใดล่ะ
กำลังหลอกขาบอกว่ากินเข้ม
โอ้กันบ่อยากให้เข้มอ่ะ
พี่น้องเพิ่น
โอ้อยู่กับอยู่กับหมอบ่เป็นหยังดอก
ออกหนังออก
เกลือมันสิซึมเข้าไปเอง
แต่ว่าอีกอาทิตย์หนึงหมอกับหมอเถอะเว้ยวัยรุ่น ขี้แตกเงี้ยๆบ่นี่
โอ้
หมอ
เสียบอยู่เนาะ
หมอ
มามานี่ละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาอยู่ทงอยู่ไทยอยู่ไห้อยู่หน้า ผู้บ่โพดก็ว่าสวัสดีปีใหม่กินข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อ
อืมมาเด้อคุณหลาย โอ้มีแต่คักๆเป่งๆเอาไว้เบ้าปุ๋ยเพิ่นว่าซิหมดตัวได้บ่มันนะ
โอ้กลาง
บ่หยอกซื่อๆดอกจะซิหมดตัวเด้อเป็นเลี้ยงกันในเฮา
หมอดีๆได้อเด้อ
อันนี้แกงบะไข่ผำพี่น้องนี่แกงบะไข่ผำ พร้อมกับอัน ตำฮุง
โอ้มันดีครับวัยรุ่น
ตำฮุงกับอันนี้ล่ะเอ้าได้มากินของกัน
มันละตัวกินของ
พี่น้อง ขอกัน บ้านเฮาก็อากาศเปลี่ยนแปลงร้อนๆหนาวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาวัยรุ่นตัวใหญ่
หึ
ตัวใหญ่ก็หมด
เจ้แม่นบ่
อืมง่ายอยู่ดอก
แน่
หน่อยพี่ใหญ่ก็แซ่บคือก่อนเจ้ ของข่อยบ่มีซีน ก็คือกันล่ะ
มันจะเปลี่ยนกันบ่ขันกับห้องแม่มัน
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
โอ้ยปิ้งปลาเค็งลอกหนังมันออกมันสิหอมหรือมันต้องติดเกียร์กับ หนังมันสีนั่นจังน้อยมันมันมันเนาะแม่มันสิน
มันมันมันเข้ม
เออสีสีจังน้อยนี่บ่ ตัวได้ม้วนออกลอกกันอยู่ฮอดมาเด้อคนเอ้ยก็ตกไก่อยู่เด้อติ
ๆอืม
จับปลาเค็งหน่อยกับข้ามโตไป ปลาปุ๋ยแล้ว
บรรลุนลาบเป็นไปรุ่น
ลาบไปเชียง
แม่น ลาบปลาเค็งมา
คือ พอหน่อยค่อยเดิมเห็ด
เอาแต่เนื้อมาฝัก
เห็นไปเค็งขึ้นหอดกะทิหน่อยไปเลย ลูกก็กินดีดี
บ่ได้มาโดน
กินหอดอยู่เด้อ กินน้อย
มามากินหมดปลาเชียงมันก้อนเด้วันนี้ไหม
มาเด้อมา
มาดวลเพลงกับนักปุ๋ยได้ปีใหม่
ปลาเจียงตัวใหญ่อยู่เด้ ต่ำเงาโม่เนี่ยมัน
เราเดินกินดีเพราะว่าตาลูกไปเจ๊
โอ้
เนี่ยถึงมีมึงวันเหรอ
เออนี่ปิดแน่นอนอยู่แต่ในห้อง กินนะ
เออไป
มันจะ
ติดโควิด
เจ้า
กินปิ้งเข่งไปเขียนไง
หมู่พระรามสอง
ถือกักโต
ถือกักโตเลยสิชุดพระรามสอง ไหวมาเด้อถ้าหยุด มากินกินปิ้งไปเชียงบ้านห้องพี่
บอกมาบ้านมามา
อืม
มากักตัวอยู่จ้ะ น่า
ไอ้แน่ได้เข้าไปเพราะได้กินพะเนาะ
แต่บ้านเฮาเพิ่นสิมาเอาบุญก็บ่ได้มา
อืม
มาเดินทาง
บ่ได้เดินทาง
เอ้ยมาแล้ว
ปีใหม่บ่ได้มา
มาก็บ่ได้ม่วนดอกมาก็บ่ได้ไปไส
ปิดปากปิดดังใส่กันอยู่นี่
มาก็ต้องกักโต
มาก็ต้องกักตัว แต่ว่ามาแล้ว
ก็ตัวอยู่เห็นพ่อแม่ก็ย่าน
อยู่ทงแล้ว
มาแต่คนกับก้มจิตหอดไปดิมาหอดโควิดน้ำตี้มันสิอยู่ เนาะ เฮาเนี่ยบ่เห็นโตนี่
ป้องกันไว้เนาะก่อนละเนาะ
ตอนมามันเป็นหรอกมันจะเดินทางมาเราสิลงใส่แน่
<laughs>
บ่ลงละ
ขี่รถส่วนตัวมาว่าเป็นหยังดอก
เดี๋ยวจะจอด
แม่น
เฮ้ยย่ำปวดฉี่ปวดเหี่ยวยังไงกันน่ะ
ห่อทุกอย่างดึกลงหาตั้งไว้เลย
กลางทุ่ง
บ่เราจะคว้างมั้ย
เนาะ
อืม
นี่กันครับตัว
เตี้ย
บ่ต้องจอด
ผู้ขับบ่เป็นสิบ่พอแห้งปานหยังติ <laughs> อ่อนซ้อนอยู่คือกันโรงงาน
บ่กินสิไปกิน อยาก
กินแบบนี้ค่ะ
ข้างไล่บ้าง
เนี่ยมันหอมดีตัวปลาเข็ง
อ๋อสวยนะแซ่บ
กินหนังมันนำเด้อ
หืม
กินหนังมันหอมหอม
จอนบ่มี
ไปมากินไข่ปั๊ม
กูบ่พ้น
ไปเลยเด้
กินปิ้งปลาเข็งกันบ่กินหนังก็ซ้ำบ่กินแล้วมันบ่ ความแซ่บมันอยู่น้ำน้ำหนังมัน กินปิ้งปลาดุกนี่ค่อยมักแผงมันตัว กินกับของมันมันซะหรือมา
จักแซ่บบ่แซ่บแล้ว
อืมน้องบ้านเห็นไหม
ทาได้พี่น้องแกงบอกให้ผำผำผำนี่
อืม
เหมือนหลับมาหน่อยเด้อ
ตามมาหน่อย
พ่อหลับไปบุญเงินนึงบ่ปุ๋ย
พอแล้ว
แย่นเบิ่มเบิ่ม
ขัวใส่ผักกระเดาขมอำลำเตรียมกับหนูเนาะ
นี่หาตัวว่ะ
เออ
มื้อนั้นหมู่ใหญ่วงขอ
ขอ
ยาถามน้องกินให้เพิ่นบ่ล่ะบ่
เป็นมาเบิ่งงัวข้างว่าแกจะมาเอามาหน่อยล่ะได้ผุนไปงัว
อืม
หน่อยบัดอันงัวบัดบ่แพงสิอันแพงบัดแพงหมาหน่อย
กำลังเป็นตาหักได้ช่วง
ปันแล้วปันเพิ่นหลายตัวเลย
ไม่ไงว่า
จนเพิ่นถามว่าเอาจักบาทล่ะโอ้ยบ่ได้นั่นดอกมีแต่สิแถมไปล่ะ
บูตัวเสียเงินให้เตรียม
ไม่ไป
มันจะเสียเงินให้เจ้าแล้ว
รู้จักบาทละไอ้ว้ายเฮือไปเจ้าอีกตัวนึงก็แถมตัวแม่พร้อมกันเนาะ ไปเลี้ยงซอยนะกันเนาะ ถ้าก็เลี้ยงต้นศาสตร์มันมันออกมาเห็นเลยเนาะไปรุ่นเนาะ
อืมแม่น
ว่าจะเอาไปวันเทศถึงน้ำขังกระบอกกัน
บ่บ่
ไปครับ เลี้ยงนี่ครับ
เลี้ยงนี่นี่ล่ะ
มันก็ไปเจอหินโหหินเหน่เนาะหมาเนาะ
โอ้ย
เอาอัน
ไปปล่อยมันไว้เจ้าที่มันสิกินนี่ยังนี่แหละ
ส่งอันตับไก่ให้กินมื้อเช้านี่
กินเสย
แล้วเบิ่งหิวแหม่แลน
เห็นแต่น้ำมัน พาทีมงานไปเก็บเห็ดตอนออกไปรุ่นน้ำขางวัดป่า
อืม
เพิ่นเขียนหลวงพ่อเขียนไว้ พอแล้วนะหมางานว่า คนเอาไปปล่อยวัดป่าขาย
แต่ก็รวดอยู่ที่นี่
ไปอีกวัดหนึง
อืม
ไปอีกวัดหนึงเลยมันเนี่ย
ว่า
เหลืออีกตัวหนึงพะนะ
ว่า
คงเหลือตัวหนึ่งพะนะ
เอาลง
อืม
ลุกแล้วล่ะ
โอพิมะพี่น้องฮ้อน
ถือโดนบ่ได้
กินข้างเตาเลย
ๆอืมมันจะเศร้าติ
น้ำคล่องมันเป็นว่าเป็นคนของเนี่ย
เอาไปทำมีตู้นี่เอาคุยเอา
ต้มแล้ว
ไปกัน
ยังอยู่ของข่อย
เด้อพี่น้องเอ้ยกินปิ้งไปเคียงกับตำฮุงน้ำกัน
เอาไปยังไม่
หลายผู้หลายคน
อิ่มแล้ว
พอดีตรงไงเนาะ
ย่ามเพิ่นว่ากินหลายซั่นดอก
ยอมกินเอา
แม่นี่กินอะไรก็ไม่กิน
ยามซิมก็จนว่าได้ห้องน้ำให้เพิ่นว่า
เอาน้ำกันวันหมูตัวเงี้ยนมาติ
ถ้ากินข้าวแซ่บ
ใครอยากไปล้างแผลมาเช้าไปฟังเบิ่งว่าน้ำไหม
อะไรอ่ะ
ตาสั่งกี่ตัววะ
ตัวใด
หกสิบเก้า
โอ้โห ฟันเด็ดเลย
อันบ่ตัวใดเท่าไหร่
อืม
มาตัว
เก้า
เจ็ดสิบนั่นแหล้ว
เตี้ย
ตัวลงอยู่
ครับปลาตัว มันจ้อยบางใดข่อยยังว่าอยู่
ก็บ่เสียขนมมาให้คุณหมอปะเนี่ย
ตาสั่งได้มันนั่นตรงซั่นดิสองอันอยู่หั่น
มันต่อกันบ่
อืมบ่ถอดก็จะเอา
เดี๋ยว
อันหนึงสี่สิบเก้าอันหนึงอันห้าสิบเอ็ด
อืม
อืม
เสียนสี่สิบเก้า
เอาอันที่เก่า อันที่เก่ามันยังตรง
เอายา ตรงด้วยยาไปสั่ง
มันมีสองอันไหมเนี่ยสองตาสั่ง
จังจัง
คิดว่าอันไม่ไหม้นั่นละสิตรง
อันไม่ในเท่าไหร่เห็น
ห้าสิบเอ็ด
โอ้ปานนั้นเดี๋ยวนี่
แต่ไปสั่งอยู่ใส่ก็มีแต่สี่สิบเก้าเลยปัว
อืม
เวลาถอดปลั๊กเพิ่นออกบ่คือ
บ่ไม่ได้ใส่อันปากเด้
จังได๋ขอบคุณแฟนครับสมองสุบัตินะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบางหน่อย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจคลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่พร้อมเนาะเนาะเบ้าปุ๋ยเนาะ
เจริญครับ